สำบายดีครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำ ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ 5 โมงครึ่งครับ บรรยากาศตอน 5 โมงครึ่งเด้อ 5 โมงแลงครับ บรรยากาศสุดยอดแล้วมื้อนี้ อยู่กลางท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง สุดยอดครับ แต่ว่าบ่ไงบ่แห้งคือบ้านเฮานี่ ท่งนาอยู่ครับ แต่ว่าท่งนาแบบเขาเจ้าเฮ็ดข้าวนาปัง ก็เลยมีอากาศมันซุ่ม อากาศชุ่มชื่นเนาะ เพิ่นว่า มันซุ่มดีครับพี่น้อง ซุ่มเย็นดี ก็สิย้านแหน่แต่ยุงล่ะ เพราะว่าน้ำเต็มไฮ่นาอยู่ คันยุงมานี่ม่วนปานหยังแล้วมื้อแลงอะ ครับ ยังแต่รถไฟครับสิเข้ามานี่ ครับ ล่าสุดเลยที่เฮา มันมียุงนี่ม่วนปานหยังแล้ว คือจั่งไปสิงห์บุรีปีกายนี่ อยู่รอบป่าเขาจั่งซี้ล่ะ ยุงหลายหลายพี่น้อง นี่ก็สิมีแหน่อยู่นั่นแหละ แต่ว่าอากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นก็อาจสิบ่หลายปานใด สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีครับ มาจากไสครับนี่ อยู่ไสก่อครับ อยู่อำเภอนี่บ่ครับ ป๊าด เคยดูไหมนี่หมอลำนี่ ไม่เคยเลย ครั้งแรกเลย สุดยอดเลย
เที่ยวหนึ่งอะไรระเบียบ
อ๋อ
ดูระเบียบมาครั้งเมื่อวัด
ระเบียบดูอยู่ที่ไหนแม่
วัดลำธาแดงค่ะ
อ๋อ
ระเบียบวาทะศิลป์ดีมาก นี่ไม่เคยดูเลยเนี่ย
ดูครั้งแรกเลย มา จัดไปพี่น้อง มาแต่เว็นเลยครับพี่น้อง พ่อแม่ FC
อยากดูแน่นอน อยากเห็น
<laughs> ได้เห็นแน่นอน <laughs> จักหน้อยอีหล่าก็มาแล้วครับ เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งก็มาแล้วครับ ไม่มีใครปูเสื่อเยอะเหมือนเขตภาคอีสานหรอก
เออ
แต่ก็มีปูอยู่บ้าง
มันนั่งสบายหน่อยนะ
ใช่ครับ
เหยียดขาเด็กหลับ
ดีกว่า ดีกว่าเก้าอี้เนาะ
ค่ะ
เก้าอี้ก็ต้องไปเช่าอีก นั่งแบบนี้แหละสะดวกสบาย กินข้าวหรือยังแม่
เดี๋ยวออกไป
ยัง เดี๋ยวไปซื้อบัตรแล้วก็เดี๋ยวก็
เออ
เดี๋ยวหา
เดี๋ยวค่อยปู เดี๋ยวค่อยปูก็ได้ เพราะว่ามันตอนนี้เหลือ ครับผม สวัสดีครับ เหลือรถอยู่คันเดียว รถคันนี้ลงไฟเสร็จแล้วก็เสร็จเลย
อ๋อ รถคันโน้นใช่ไหม
ครับ เหลือคันเนี้ยกำลังถอยหน้าถอยหลังอยู่เนี่ย คันนี้เสร็จก็คือหมดแล้ว ไม่มีรถแล้ว เขาจะออกข้างหลังหมดแล้ว แล้วก็ที่สนามดีด้วยนะแม่วันนี้ แต่ว่าผมว่ามันจะมียุงไหมเนี่ย มันจะมียุงไหมเนี่ย ป่าข้าว <laughs> นะ
ไม่ได้เอาคอยอมาด้วย
ปีที่แล้วผมไปเล่นอยู่สิงห์บุรี ข้างทุ่งนาแบบนี้แหละ กลางคืนมายุงสุดยอดเลยยุงอะ แต่วันนี้มันอากาศเย็นเนี่ยมันไม่เหมือนปีที่แล้วเนี่ยมันร้อน ปีนี้อากาศเย็น
มันยุบเหมือนกันนะ
อยู่อำเภอนี้ใช่ไหมแม่
อำเภอท่าเรือ
อำเภอท่าเรือ
อยู่ท่าเรืออยุธยา
จ้ะ
มันติดเขตท่าเรือเอาผมถามหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้พวกผมจะไปเล่นที่อรัญไปเส้นไหน ออกไปสายเอเชียหรือไปไหนคุณพ่อ
สายเอเชีย
ถามคุณพ่อ ไปเส้นไหน ไม่ออกจากนี่แหละถ้าไปต่อแล้วผมไปได้อยู่ แต่พอมันเข้ามาอย่างนี้ไม่เคยเข้ามา
รู้จักเลยอะ
ไอ้หนูโอ้โห
เดี๋ยว
อรัญมันก็ไป
ฝั่งนี้มันติดจังหวัดอะไรครับฝั่งนี้
อีเนี้ยสระบุรี
อันนี้สระบุรี
ไอเนี้ยสระบุรี
ต่อไปก็เป็นอยุธยา
อยุธยา
อำเภอท่าเรือ
ใช่
ท่าเรือต้องไปเข้าไป จากท่าเรือไปอยุธยานี่ไกลไหมครับ
ท่าเรือไปอยุธยา 40
เขตติดต่อไอ้ลพบุรีไงสระบุรีลพบุรี
40
เขตติดต่อแสดงว่าต้อง
ติดต่อกัน
ผมก็ กะไม่ถูกเหมือนกันจะออกไปยังไง <laughs> เพราะผมเข้ามา จาก
ไปนครนายกไง
จาก
มันต้องไป
อำเภออันเนี้ยอำเภออะไรนะ
อลันไปนครนายกไหม
อำเภอเสาให้เนี่ย
อ๋อ
ผมมาจากทางเสาให้
อ๋อมา
จะงงๆนิดหน่อยเพราะว่าไม่เคยมาทางนี้
ก็คงไปได้ออกเขาให้ไป
มันไปได้หมดเนี่ยทางเส้นทาง
เดี๋ยวก็จับไอ้นี่ไป GPS
ใช่แต่ว่า ถ้าเราจับตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันจะไปทั่วเลยนะ
โอ้แต่ GPS ก็แย่หลอก
<laughs> มันไปทั่วเลยนะถ้าจับต้นทาง
เจ๊ก็หลอกเจ๊ก็หลอก
อืม
เคยไปดูลิเกมันหลอกให้ไปกลางป่ากลางดงนู่น
เออ
จะเป็นอีสานเนี่ยเสียเต็มเลยเนี่ย
เออจะเป็นอีสานเตือเต็มแล้ว
ใช่ครับถ้าเป็นโซนอีสานเสือเต็มแล้วครับ ถ้าที่โล่งแบบนี้สุดยอดเลยอีสานชอบแต่ส่วนมาก มันเป็นหน้าแล้งไงครับช่วงภาคอีสานช่วงนี้เป็นหน้าแล้งก็ลงทุ่งนาบ้าง ทุ่งนามันมีแต่ฟางแห้งแล้วก็ ดินเป็นฝุ่นนะครับ อันนี้ไม่มีฝุ่นเนี่ย
จ้ะ
เดินเดินยังไงก็ไม่ฝุ่นดินเขาดีเนี่ย
ใช้รถเก๋งไป
พ่อแม่ FC มาจากอำเภอท่าเรืออยุธยาครับพี่น้อง ประมาณกี่โลคุณแม่มาเนี่ยไกลไหม
กิโลวะรัฐ
เราก็เคยมาจากบ้าน
เป็น FC ติดตามนานหรือยังครับ
สวัสดีครับแม่มาจากไหนกันเนาะนี่เนาะ
ติดตามสาวน้อยติดตามอุ๋งอิงนานหรือยัง
แถวอยู่แถวนี้ไหมแม่
มาจากอยุธยาจ้า
โอ้มาจากอยุธยาเลยเหรอครับ มาสุดยอดเลย
อำเภอท่าเรือ
อำเภอท่าเรือ
อยากดูมานานแล้ว
อยากดูมานานแล้วเหรอแม่
อยากดูสาวน้อย <laughs> เพราะได้เบิ้งโดนเบิ้งแต่ลิเกพนันมา
เออ
<laughs> ดูแต่ลิเก
ปกติแม่ดูในโทรศัพท์แล้วครับ
เออดูในโทรศัพท์
อ๋อยังไม่
เมื่อ
เป็นยังไง
เคย
คืน
เป็นไงคุณแม่มาเจอเวทีแล้วเป็นยังไงมันต่างกับลิเกไหม
อลังการเลย
อลังการมาก
อลังการ
อลัง
ปกติดูแต่ลิเก
เอดูทุกคณะ
อันนี้ยังไม่เสร็จเปิดไฟขึ้นมาแล้วจากสุดยอด
อันนี้เรารู้จักสาวน้อยอยู่แล้วไหมแม่ รู้จักผ่านโทรศัพท์
เออโทรศัพท์ดูในโทรศัพท์อ่ะ
จ้ะ
โทรศัพท์ แต่ว่ายังไม่เคยไปดู
ไม่เคยเลยไม่เคย
ไม่ค่อยมาเล่นแถวนี้นะ
เออเขาเล่นไม่
ใช่ ไม่ค่อยมีคิวทางนี้ด้วยเออ
แต่ว่านานๆเออไม่ค่อยมี
จ้ะ
ส่วนมากจะเล่นสระบุรีก็ไกลกว่าจะเล่น
ถึงว่า
สระบุรีที่เขามาวันที่เท่าไหร่ก็คือว่างหนาวๆไหม
แก่งคอย
นั่นแหละ
ไอ้อำเภอ
เห็นเล่นเลยแถวนั้นอ่ะ
แก่งคอย
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อแล้วก็เฉลิมพระเกียรติสอง
เออ เออ มันก็อยู่คนละฝั่งสระบุรีแหละอันนั้นมันอยู่ฝั่งโน้น ตั้งแต่หมอลำก็ยังเพิ่งเห็นครั้งแรกในอำเภอเนี้ย อำเภอดอนพุธเนี่ย
อืมวันนั้นก็เห็นวันนั้นก็มาเล่น
ได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นนะพี่
งานปิดทองแล้วไงก็มาดูปิดทอง
แม่ได้มาดูไหมครับ
เอามาแต่วันมา
ชอบไหมทีนี้
มาอย่างนี้แหละแล้วกลับตี 2
โอ้
คนเต็มเลยโอ้โหคนเยอะมาก
ระเบียบก็เล่นที่นี่เหรอครับ
เล่นเล่นวัด
เล่นหลังคาแดงอ่ะ
หลังคาแดงอ่ะงานปิดทองอ่ะ
อืม
เนี่ยแถวนี้แหละ
หลังคาแดงอำเภออะไรครับ
เออนี่เนี่ย
เนี่ย
อำเภอนี้
ดอนพุธเหมือนกันอ๋อ
ใกล้ๆเนี่ย
แต่แถวนี้เขาคนอีสานนะครับหรือว่าไง
เขาก็มีมามีอยู่กันก่อน
เพราะว่าศพคนแถวนี้เขาแบบผมว่าเขาฟังภาษาอีสานรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คันสระบุรีคันโซนพุ่นอีสานหลายเด้คันโซนฝากฟังขึ้นไปหาเฮาพุ่น
นั่นแหละ
แถวทับกวางแถวแก่งคอยพุ่นอีสานหลายเด้
กลัวกลัวไม่มีคนอ่ะวันนี้
นี่น่าจะเยอะนะ
น่าจะเยอะใช่ไหมแต่มันดูเป็น
คนเยอะโอ้โห
โฆษ
เงียบๆนะแม่นะ
กพูดอยู่เมื่อกี้ว่า FC ทางลพบุรีเขาโทรมาถามเส้นทางแล้ว ว่ามายังไงเขาจะมาดูสาวน้อยไงแต่เขาไม่รู้ว่าจะมายังไง เขาโทรถามทางกันอยู่ ตัวนี้
มีใครขับรถพามาแม่เนี่ย มากันสามสี่คน
เนี่ย
สุดยอดเลย
เดี๋ยวตามมาทีหลังอีก
เปิดไฟละ
อ๋อตามมาทีหลังอีก
กำลังเปิดไฟครับพี่น้องครับ
มาจากอยุธยา
อยุธยากรุงเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
แม่รู้จักอุ๋งอิ๋งไหม
ไม่รู้จักรู้จักแต่ในโทรศัพท์
รู้จักแต่ในโทรศัพท์แม่เห็นในโทรศัพท์แล้วเป็นยังไง
ครับใกล้สีฮอดแล้วครับใกล้สีแล้วแล้วครับ
คิดว่า
คิดก็อยากดูอะ
อยากดู
ดีอะมัน
เดี๋ยวไปจับมือรับโชคหน่อยนะแม่ ไปจับมือน้อยๆของอีหลารับโชครับ
เคยได้ยินข่าวไหม ส่วนมาก
เพื่อมีโชคครับ
คนมันจะชอบจับมือ
ใกล้มือแล้ว <laughs> ใกล้วันหวยออกแล้วเผื่อมีโชค
แต่ก็ทำบุญบ้านก็ดูอยู่เขาไล่สด
อ๋อทำบุญบ้านก็ดูอยู่
โอ้ทั้งวัดเปิดฟืนเปิดไฟขึ้นแล้วครับพี่น้อง
17นี้สร้างบ้านได้โอ้โห คิดยังไงแม่
สุดยอด
เห็นงาน
ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับขอบคุณครับผม
สร้างบ้านเกือบ10 ล้าน หลายล้าน
อันนี้เปิดฟืนเปิดไฟแล้ว วันนี้สปอนเซอร์หลักเขาครับกะทิอร่อยดีก็มาเด้อวันนี้มาเด้อ บัตรหน้างาน160พี่น้องมื้อแลง มามวนมายาวนำกันครับ แต่ยินโฆษกเว้าอยู่บางหันว่าฮอดตี 4ว่าซั่นว่า ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน